สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะพี่น้องครับผมลุงธัชให้โชคพบพี่น้องของเราในงวดวันที่หนึ่งเมษายนวันนี้ครับผมจะมานำเสนอครับวิ่งบนตัวเดียวเป็นชุดที่สอง ชุดที่หนึ่งลงไปแล้วครับได้วิ่งอะไรสำหรับใครที่เข้ามาใหม่เข้าไปหาดูครับ เป็นวิ่งบนตัวเดียวชุดที่หนึ่งต่อไปจะเป็นชุดที่สองที่ผมจะลงให้ดูเสร็จแล้ว ผมจะลงชุดที่สามต่อเสร็จจากนั้นเอาชุดที่หนึ่งที่สองที่สามชนกันหมดเลยอ่ะฟังคำเตือนดีกว่าครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้พี่น้องครับคลิปต่อไปนี้ที่ผมกำลังนำเสนอนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัชให้โชค มาดูสูตรและวิธีทำเลยครับผมพาคำนวณหนึ่งกุมภาก็แล้วกันสามคูณสิบครั้งที่สามและบวกด้วยหลักแสนเอาสามมาคูณหลักสิบนะครับครั้งที่สาม สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสามงวดนี้ผมให้วิ่งสามคำนวณหนึ่งกุมภาใช้สิบหกกุมภาสี่ เก้า สี่ หนึ่ง สาม เก้า ห้าวิ่งสามถูกวิ่งสามครับ ต่อมาเลยครับสาม แปด ยี่สิบสี่ เอาสี่มาบวกหลักแสน สี่บวกเก้าเป็นสิบสามได้วิ่งสามอีกพี่น้องครับ และงวดวันที่หนึ่งมีนาออกเลยครับสอง ห้า สาม หก ศูนย์ สาม ถูกวิ่งสามครับสาม โอเคครับมาดูงวดต่อไปเลยดีกว่าครับ มาสาม แปด ยี่สิบสี่ เอาสี่มาบวกหลักแสนอีกรอบหนึ่งสี่บวกสองเป็นหกได้วิ่งหกพี่น้องครับ ข้อมูลหนึ่งมีนามาใช้สิบหกมีนาและออกเลยครับเก้า เก้า เจ็ด หก สอง หกถูกวิ่งหกครับ ต่อมาครับงวดปัจจุบันครับ คำนวณสิบหกมีนาใช้หนึ่งเมษาถ้าสูตรของเราเดินต่อเราจะได้เลขวิ่งตัวนี้มาเลยครับสามคูณเก้าได้ยี่สิบเจ็ด เจ็ดบวกเก้าได้สิบหกผลคูณผลบวกได้วิ่งหกพี่น้องครับ ได้วิ่งหกรูดหก อ่ะถ้าหกมาจะได้หก สี่ สี่ หก หก ศูนย์ ศูนย์ หกผมวางไว้สี่หางเท่านั้นเน้นที่สี่ หก คลิปต่อไปผมจะเอาชุดที่สามมาให้ดู อ่านี้ชุดที่หนึ่งได้ตัวนี้ครับ ชุดที่หนึ่งได้วิ่งศูนย์ อ่าถ้าศูนย์มาผมให้เน้นที่ ศูนย์ตัวนั้นอืมนี่ศูนย์ หก ศูนย์ สี่ ถ้าศูนย์ตัวนี้มา เอาศูนย์มาชนหก เราจะได้ศูนย์ หกแล้วนะครับต่อไปพี่น้องครับเรามาดูชุดที่สามที่ผมจะลงต่อไปนี้จะได้อะไรฝากไว้ด้วยครับมาสูตรนี้เดินทางมาถึงแค่นี้ก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ลุงธัชด้วยดีตลอดมาขอบพระคุณมากๆวันนี้ขอให้โชคดีจงเป็นของพี่น้องของเราทุกๆคนครับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ